สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตร เด่นบน ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ท่านผู้ชมคะ ทั้งในประเทศนะคะ และก็ต่างประเทศด้วยนะ มีทั้งบุคคลเป็นธรรมดาทั่วๆไปอย่างเราๆ แล้วก็มี ครูบาอาจารย์ที่เป็น หลวงพ่อหลวงพี่นะคะ หลวงปู่นะคะต่างๆนะคะ อาจารย์กราบนมัสการไว้ณที่นี้ด้วย นะ คลิปนี้มาวางที่ เด่นบนกันบ้างนะคะในช่วง บ่ายๆนี้นะคะ อาจารย์ทำล่างไปหลายสูตรแล้วแล้วก็ติดไว้อีกหลายสูตรเลยนะคะ อ่ะ เว้นเว้นมาดูบนกันบ้างนะอาจารย์ขยายขึ้นนิดนึงนะคะ อ่ะ เด่นบนนะคะ สูตรนี้ตอนแรกๆเลยนะคะ อาจารย์สงวนสิทธิ์บอกสูตรไปนะ ไม่ได้บอกใครด้วยสูตรนี้ตอนหลังมา เอฟ ซี อาจารย์ขออาจารย์ก็วางไป หลังจากที่วางไปแล้วก็สูตรก็ได้กระจัดกระจายไปทั่วประเทศก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะแบ่งปันกันไปมันอยู่ขึ้นกันอยู่กับเทคนิคของแต่ละบุคคลว่าจะไปจับแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ สมัยก่อนสูตรนี้ของอาจารย์จะตั้งชื่อว่าเป็นสูตรครบบนนะคะ ครบบนตอนหลังๆก็มีงอแงบ้าง อาจารย์ก็เปลี่ยนมาเป็นสูตร เด่นบน หวังว่าทุกคนคงจะจำกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาถอดสอง สองงวดสุดท้ายนะคะสองงวดสุดท้ายพอนะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ อาจารย์ไม่อยากสอนมากนะคะเอาเมาส์เรื่องอื่นบ้างนะคะ เหงาเหงานะอยู่คนเดียวเงียบสงัดเลยนะคะ บ้านอาจารย์นะ มีใครจะมาอยู่เป็นเพื่อนก็บอกนะ อาจารย์จะไปรับนะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนอาจารย์ไหมเออประมาณนี้นะ เดี๋ยว อันนี้ก็ขอใช้เป็นสีนะคะอาจารย์ไม่ได้ลงสีให้เดี๋ยวมาแต้มสีกันนะคะ ในงวดแรกเลย จะมีตัวเด่นยังไงก็แล้วแต่นะคะ เรามาดูเลขที่ออกไปกันเลยนะคะ งวดแรกเลยนะคะ ออกที่เก้าเจ็ดสองนะคะ อาจารย์จะ เดี๋ยวดูซิคะว่าเป็นเปื้อนไหมขอลองติ๊กดูก่อน ติ๊กสักนิดหนึ่ง โอเคนะพอใช้ได้อยู่อย่าเพิ่ง บางทีแต้มไปแต้มมาก็เปื้อนนะทำให้เลอะนะคะเก้าเจ็ดสองนะคะตรงเก้า เจ็ดแล้วก็สองนะคะมาดูตัวเด่นนะคะก็มีที่เก้านะคะแล้วก็เจ็ดแล้วก็สองนี่นะคะ ตามแรกเลยนะคะงวดที่หนึ่ง งวดที่สองก็แปดหกหนึ่งนะคะแปด หกแล้วก็หนึ่งก็มาดูนะคะมีแปดมีหกแล้วก็มีหนึ่งนะ สูตรนี้เป็นที่ฮือฮานะคะในสมัยก่อนนะนะมาดูกัน ประมาณนี้นะคะอาจารย์อาจารย์มองไม่ค่อยเห็นนะคะมองขึ้นมองลงแล้วอาจารย์จะลายตานะคะคนคนอาวุโสก็เป็นแบบนี้นะคะ อย่ามาเรียกคนแก่นะคะอาจารย์จะโกรธมากเลยนะอาจารย์ก็ยังไม่ยอมแก่ไม่ยอมแก่นะคะยังอยากเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะมีหลายท่านนะคะอยากเห็นอาจารย์สักวันหนึ่งเราคงได้เห็นกันบ้างอาจารย์อาจจะมีไลฟ์สดบ้างนะคะ ตอนนี้อยู่อย่างนี้ไปก่อนดีกว่านะอยู่แบบเงียบๆง่ายๆนะคะนี่คือสไตล์อาจารย์นะเป็น งวดที่สามนะห้าหนึ่งเจ็ดนะ ติ๊กขึ้นมาให้เห็นกันห้าหนึ่งเจ็ดนี่นะคะเห็นชัดเจนขึ้นแล้วก็มาดูตรงมีมีห้านะคะมีนะคะหนึ่งแล้วก็เจ็ดนะต่อไปเจ็ดสองห้าเลยนะคะ กว้างๆไปเลย เจ็ดสองแล้วก็ห้ามาดูซิ มีไหมมีเจ็ดมีสองแล้วก็มีห้านะคะ ต่อไปเป็นงวดที่ห้าสองหกหนึ่งนะคะ สองหกหนึ่งมองดูแล้วก็จะมีแค่หกกับหนึ่งนะคะหกกับหนึ่งนะ ต่อมางวดที่เจ็ด ยาวมาเลยนะคะ งวดที่หกก่อนนะคะเจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าแล้วก็ศูนย์นะเห็นแวบๆนะคะเจ็ดห้าแล้วก็ศูนย์นี่นะคะ พอติ๊กแล้วมันจะจะแจ่มขึ้นแล้วต่อมาก็จะเป็น สี่เจ็ดห้านะคะสี่เจ็ดห้า อ่าสี่เจ็ดแล้วก็ห้าก็จะมีสี่เจ็ดแล้วก็ห้านะคะ ต่อมาก็จะเป็นที่ เก้าเก้าสามห้าเห็นตรงสามกับห้านะคะ อ่าก็จะมาตรงนี้นะคะอาจารย์จะเขียนไว้นะอันนี้จากมาครบนะคะก็จะเหลือสิบหน่วยสิบหน่วยนะ จะครบบ้างขาดไปบ้างนะคะและหลังจากตรง งวดที่แปดมาเป็นงวดที่เก้านี่นะคะก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะอันนี้เป็นหวยหามนะคะที่อาจารย์เคยพูดเสมอๆเนี่ยก็จะเป็นถือว่าเป็นครบนะคะเป็นครบเป็นร้อยสิบหน่วยมีทั้งหนึ่งทั้งเจ็ดทั้งหนึ่ง แล้วก็สามเจ็ดสองนะคะสามเจ็ด สามเจ็ดแล้วก็สอง จะหมดแล้วปิดก่อนนะคะแห้งแห้งปิดก่อนนะคะสามเจ็ดสองเอาอันอื่นสิ โอเคใช้ได้อยู่นะคะสามเจ็ดสอง ก็มาศูนย์สามเจ็ดนะคะศูนย์สามเจ็ดนะเห็นแวบๆนะคะศูนย์สามเจ็ดอ่ะศูนย์สามเจ็ดนะ ศูนย์สามแล้วก็เจ็ดนะคะอ่าตามนี้นะ ต่อมาฮะ จนถึง อ่าตรงนี้นะคะ ไงคะเนี่ย เจ็ดหกหนึ่งนะคะเจ็ดหกแล้วก็หนึ่งนะคะมีเจ็ดหกหนึ่งนะคะ อ่า เจ็ดหกหนึ่ง ต่อมาก็เป็นสองห้าแปดนะคะ สอง ห้าแปดนะคะ สอง ห้าแล้วก็แปดนะคะใครชอบสูตรนี้นะคะต้องตั้งใจเรียนนะคะเพราะว่าเราจะไปเรียนสูตรเด่นต่างๆนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็แต้มสองตัวบนแล้วเราก็สามารถที่จะมาจัดการเลือกในสูตรนี้ได้นะคะอาจารย์เอาสูตรนี้วางเป็นน้ำจิ้มก่อนเลยนะคะในงวดแรกนี้ ต่อมานะคะเป็นสองสามห้าค่ะ สองสามห้าก็ยังมีอยู่นะคะสองสามแล้วก็ห้าสองสามแล้วก็ห้า สูตรนี้ของอาจารย์นะเคยมีคนถูกหลักหลายแสนเลยนะคะสูตรนี้นะ ที่ที่ผ่านมานะคะในอดีตอาจารย์จำไม่ได้แล้วว่าเป็นงวดไหนบ้างนะคะต่อมาก็จะมีอ่าตรงศูนย์หกแปดนี้นะคะแต่ก่อนมันจะเข้าสิบหน่วยนะคะกลายมาเป็นร้อยสิบนะคะเป็นร้อยสิบนะคะก็เป็นศูนย์กับหกนี่นะคะไม่มีเลขแปดนะคะมีศูนย์กับหก อ่ะก็มีได้บ้างเสียบ้างอย่างนี้นะคะอ่ะมีตัวไหนที่เลือกได้ก็มาอ่ะหลังจากศูนย์หกแปดก็เป็นร้อยสิบนะตอนแรกจะมาสิบหน่วยนะถ้าหลุดไปจะมีสิบหน่วยอยู่สองงวดแต่วันนี้มาร้อยสิบสองงวดติดเลยนะคะตรงหนึ่งห้าเก้านะคะตรงนี้นะทุกคนก็คงจะจำได้เนาะใครที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์ก็จะจำได้มีหนึ่งกับห้านะคะอ่ะ พอพอตรงนี้ปุ๊บแล้วเดี๋ยวแล้วงวดต่อมาที่ออกเป็นสามศูนย์แปดนะคะลองดูนะคะสามศูนย์แปดอ่ะเห็นไหมคะสามศูนย์แปดมีทั้งสามนะคะทั้งศูนย์แล้วก็แปดเลยนะคะสาม ศูนย์แปดอาจารย์ว่ามาคัดจากสูตรนี้ก็ได้นะถ้าเกิดใครมีเลขเด่นเลขอะไรอยู่ลองมาคัดดูในในในนี้ได้นะคะว่ามันจะมีบ้างไหมนะก็แต่ที่แน่ๆนะคะหลักสิบมาทุกงวดเลยนะคะจะหลุดร้อยกับหลุดหน่วยนะคะอ่ะตรงเนี้ยเนี้ยเรียกนี่นี่เขาเรียกหลุดหน่วยนะคะส่วนสองงวดข้างบนก็เรียกว่าหลุดร้อยนะคะแต่ รับรองเลยคะสิบมาทุกงวดเลยงวดนี้ถ้าเกิดเรามีเราอาจารย์ทำหลักสิบนะคะเราจะเอาตัวนี้ไปเทียบด้วยนะคะให้มันมีหลักสิบอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ก็หลายงวดอยู่แล้วนะคะมาดูงวดที่แล้วเลยนะคะ งวดที่แล้วก็จะเป็น ห้าเก้าเจ็ดนะคะเห็นไหมคะห้าก็มีนะคะห้าเลขห้านะก็อยู่ตรงนี้นะคะเป็นหลักร้อยเลขเก้านะคะอยู่ตรงนี้เลขเก้า แล้วก็มีเลขเจ็ดให้ด้วยนะคะเลขเจ็ดนะตรงนี้เลยนะคะอ่าสูตรนี้ก็ถือว่าโอเคยังใช้ได้อยู่นะคะ หลุดกระลุ่งกระลิ่งยังไงก็ยังเหลือสองตัวนะคะอย่างน้อยมีสองตัวนะคะไม่ไม่ทราบว่าจะเป็นร้อยสิบนะคะหรือว่าสิบหน่วยนะคะร้อยสิบหรือสิบหน่วยหรือว่าร้อยสิบหน่วยเลยนะคะถ้าเรามีโชคนะ มาดูงวดนี้เลยนะคะ ก็ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งก่อนนะคะ สวยอยู่นะ อันนี้เป็นสูตรเก่าของพวกเราเองนะแต่อาจารย์ อาจารย์เปิดเผยสูตรไปแล้วนะคะ สูตรนี้แหละนะคะมีคนเอาตอนแรกที่อาจารย์ยังไม่เปิดเผยนะเขาก็ไปแกะเองได้เลยนะคะเขาแกะแล้วเขาก็ถูกเลยเขาก็คอมเมนต์มาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ผมรวยเพราะสูตรอาจารย์อาจารย์ แล้วก็เอ๊ะเขารวยสูตรไหนเนาะถูกสามตัวมาสองสามงวดแล้วผมนะอย่างนี้นะพออาจารย์เปิดเผยไปเขาบอกเนี่ยแหละสูตรนี้เลยอาจารย์อย่างนี้นะเออแบบนี้เลยนะ เปิดเผยให้นิดหน่อยนะคะเออไป พบเจอที่ช่องไหนก็ตามนะคะ อ่าก็แสดงว่าสูตรนี้ของอาจารย์นะคะล้านเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ใช่ร้อยเลยนะเอาคิดอยู่ตั้งนานนะกว่าจะหาเจอว่าเอ๊ะเขาไปถูกสูตรไหนของเรานะสามตัวอ่า สูตรนี้แหละนะคะ ประมาณนี้นะนี่เป็นสูตรแรกๆเลยค่ะเป็นของครบบนสูตรแรกๆเลยแต่ตอนหลังอาจารย์ก็จะปรับมาเป็นหกตัวบ้างห้าตัวบ้างแต่มันก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่สูตรนี้ก็ยังอยู่ยงคงกระพันนะคะอยู่ยงคงกระพันอย่างน้อยเลขสิบนะคะหลักสิบนะต้องอยู่ในนี้นะคะจะลองตรวจสอบดูก่อนนะจะเป็นเลขไหน แล้วทุกคนคงจะจำได้นะหลักร้อยที่เรามีปัญหากันคิดกันไม่ถูกสับสนวุ่นวายอันนั้นเข้าเลยนะคะมาตัวหนึ่งเลยที่อาจารย์บอกว่าใครหาหลักร้อยไหนไม่ได้ก็เอาสี่ตัวนี้ไปวางเลยนะเป็นสูตรที่คิดค่อนข้างยากสับสนวุ่นวายซะหน่อยแต่ก็เดินดีนะคะเอาเข้าจริงๆนะคะเดี๋ยวก็ค่อยทำให้ชมเนาะ อันนี้เรามาถอดสูตรที่งวดที่สิบเก้านี้เลยนะคะกับสิบแปดด้วยนะคะเอาทำสองงวดติดกันเลยนะคะจากที่ไม่ได้ทำมาเลยนะได้แต่สไลด์ดูตัวเลขเฉยๆนะเอามาดูสูตรเลยนะคะอาจารย์วางไว้ให้ เราจะใช้ร้อยครั้งที่สามบวกหน่วยครั้งที่สามมีค่าเท่ากับ x แล้วบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสามอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือ ตัวที่ไม่มีอยู่ในนี้ก็โอกาสการมาก็ค่อนข้างยากหน่อยนะคะเพราะว่าในนี้จากที่เราสังเกตมาสิบแปดงวดนี้อย่างน้อยมีสองตัวแล้วนะจะไม่รู้จะเป็นร้อยกับสิบหรือร้อยกับหน่วยแต่ที่เป็นแน่ๆหลักสิบมีแน่นอนนะคะ เอาเรามาถอดกันก่อนเดี๋ยวอาจารย์ขอโฉนดที่ดินก่อนนะคะอ่ะวางก่อนเป็นร้อย ร้อยครั้งที่ ร้อยครั้งที่สามนะคะร้อยครั้งที่สามก็คืออ่ะตรงก่อนเอาตรงนี้ก่อนนะคะย้อนไปงวดหนึ่งร้อยครั้งที่สามเลขศูนย์นะคะอ่าเลขศูนย์อันนี้ก็คือเลขหนึ่งนะคะศูนย์กับหนึ่งวางคู่กันเลยเนาะทำพร้อมกันเลย อ่ะอยู่ไหนคะ ร้อยครั้งที่สาม ร้อยครั้งที่สาม อ่ะ เลขร้อยครั้งที่สาม ตรงไหนนี่ร้อยครั้งที่สาม ร้อยครั้งที่สาม อันนี้งวดไหนเนี่ยสี่ห้าเจ็ดเลขห้า สามเลขห้า อ่ะอาจารย์นำมายังไงวะเนี่ย ร้อยครั้งที่สามบวกหน่วยครั้งที่สาม ร้อยครั้งที่สาม เลขห้า ร้อยครั้งที่สามอ่าอ่าถูกกันเนาะร้อยครั้งที่สามอาจารย์จะงงอะไรวะเนี่ย ร้อยครั้งที่สามก็เลขห้าอาจารย์ไปดูสิบครั้งที่สาม ร้อยครั้งที่สามถูกแล้วเลขห้า กับ ร้อยครั้งที่สาม เลขห้ากับเลขแปดอ่าถูกนะคะร้อยครั้งที่สาม เดี๋ยวตั้งสติก่อนนะโมพุทธายะอ่ะ งวด งวดย้อนหลัง สูตรร้อยครั้งที่สามกับหน่วยครั้งที่สามร้อยครั้งที่สามก็เป็นตรงนี้นะคะอาจารย์ไปดูตรงสิบนะคะจิ้มที่ร้อยคือครั้งที่สามเลขห้า อ่างวดแรกเป็นเลขห้างวดที่สองก็เป็นเลขแปดงวดต่อมาก็จะเป็นเลขแปดงวดที่เราจะใช้จริงนี่นะคะเลขแปด ห้ากับแปดเอาทำคู่กันเลยเนาะคนทำก็งงนะอาจารย์เริ่มเบอร์เบอร์มั่งแล้วค่ะเนี่ย ตั้งใจหน่อยตั้งใจอ่ะร้อยสามเลขห้ากับเลขแปดนะคะอ่ะเลขห้ากับเลขแปดถูกไหมห้ากับแปดอ่ะถูกต้องแล้วคราวนี้ก็เป็นหน่วยครั้งที่สาม หน่วยครั้งสามก็เลขเก้า อ่ะหน่วยครั้งที่สามอ่ะ ร้อยไปแล้วนะ ตะกี้ดูสิบแล้วงงเลยนะร้อยครั้งที่สามเลขห้าแล้วก็เลขเก้านะคะตอนนี้ก็เป็นเลขแปดกับเลขหกอ่ะ ห้ากับเก้าอ่ะ แปดกับหกอ่ะจบ อันนี้บวก เก้าห้าก็เป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์และศูนย์บวกสามได้สามอะไรเงี้ยตามนี้นะคะสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งตรงนี้นะคะสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์แล้วก็สามสามนะคะ สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สาม สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดอันนี้บวกกันเป็นสิบสี่เหมือนกันนะคะบวกเลขไม่เหมือนกันแต่บวกได้ตัวเดียวกันคือเลขสี่ก็รันไปเหมือนกันเลยนะคะสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สาม สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามเอาตามนี้เลยนะคะ ขอพักเหนื่อยแป๊บ เดี๋ยว ทีนี้ เราจะ จับแบบไหนฮะเราจะจับแบบว่าจับเป็นสองตัวก่อนไหมจะเป็นแบบสี่ห้าสี่เจ็ดอะไรอย่างนี้ก็จะหลายตัวนะคะหรือจะ หรือว่าจะ ไปหาตัวอื่นๆนะที่หลักร้อยได้เลขอะไรแล้วก็มาเลือกนะหลักสิบเลขอะไรเรามาดูหลักหน่วยได้เลขอะไรจะมาอยู่ในนี้ไหมแบบนี้นะคะ อาจารย์เขียนว่าเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้นะสิบบนนะคะในสิบบนจะเข้าทุกงวดนะคะตรงที่เป็นเลขสอเสือคือเลขสิบตัวนี้นะคะจะมาทุกงวดไม่หลุดเลยนะคะทั้งหมดเนี่ยสิบ สิบ สิบแปดงวดแล้วนะคะสิบแปดงวดนะอ่าส่วนหลักหน่วยก็หลุดไปสองนะคะหลักร้อยก็หลุดมาสองถือว่าถือว่าอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะเราเสี่ยงเป็นสามตัวก็ได้นะ คิดว่านะเพราะว่ากรณีที่มันมาสามตัวนี้มันเยอะกว่านะคะนี่อันนี้หลุดไปสองงวดที่จะเป็นหลักร้อยนะคะไอ้ตรงหลักหน่วยนี่ก็หลุดไปสองงวดนะคะแล้วกลับมาเข้าอีกถ้างวดนี้ท่านผู้ชมนะคะพวกเรามีโชคกันก็อาจจะอยู่ในนี้นะคะทั้งร้อยทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะคะ ตามนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นิดนึงว่าเอาสูตรนี้ไปจับชนหาสิบด้วยนะคะหาสิบบนเราจะมีถ้ามีสิบบนสูตรไหนเดินดีๆที่ไม่หลุดเลยนะคะอาจารย์จะไม่เอาสูตรที่หลุดเลยนะประมาณนะสิบแปด สิบ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบงวดนี่นะอาจารย์จะลองเอามาจับชนกับสูตรนี้จะใช้ประมาณสักสองสามสูตรพอนะคะสองสูตรหรือเอาสามสูตรแล้วกันนะประมาณสักสามสูตรเอาสูตรสิบบนที่เดินดีๆสองสูตรแล้วก็มาตัวนี้อีกสูตรหนึ่งเป็นสามสูตรหาสิบบนดีกว่านะอาจารย์ว่าเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะจะง่ายดีนะคะหาสิบก่อนเอาให้สิบให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาว่ากันนะคะหลักร้อยน่าจะไม่ยากนะคะหลักร้อยเดี๋ยวเราเอาแบบสี่ตัวนะคะที่ทำยากๆแล้วก็มาดีด้วยนะเอามาหาดูเลยว่าในนี้มีหลักร้อยที่ชนตัวนั้นไหมตัวไหนชนก็เอาตัวนั้นมาวางเป็นหลักร้อยเลยชนสองตัวก็เอาสองตัวชนตัวเดียวก็เอาตัวเดียวชนสามตัวก็วางสามตัวเลยนะคะไม่ต้องไปเอาหลายสูตรนะเอาหลายสูตรแล้วทำสูตรในสูตรหลุดแล้วทำให้เราเสียสิทธิ์ในการในการเสี่ยงนะคะอาจารย์ขอแนะนำสูตรนี้เป็น สูตรสำหรับงวดนี้เลยนะลองมาเสี่ยงดูมาเข้ามาสองงวดติดแล้วนะ เข้ามาครบนะคะคำว่าเข้าหมายถึงเข้าครบร้อยสิบหน่วยเนี่ยมาประมาณนี้นะแต่ทางของเลขก็ยังมองไม่เห็นนะคะไม่มีทางให้มองนะมันไม่มีเป็น ฟันปลาหรือว่าเป็นอ่าก้างปลาหรือเป็นแนวตรงแนวดิ่งแนวทะแยงอะไรยังไม่มีนะคะยังเป็นแบบเขาเรียกสเปะสปะอยู่นะคะะสำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์อาจจะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะที่จะเป็นมีสิทธิ์จะมาครบบนได้นะคะหรือว่าอย่างน้อยก็มีสองตัวในนี้หรือจะเป็นสามตัวนะคะไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่นะคะใน ในคลิปหน้าอาจจะเป็นสองตัวบนก่อนนะคะถูกเอาเป็นแต้มสองตัวบนแล้วก็จับตัวแต้มให้เป็นสองตัวบนให้ด้วยเลยนะคะจับเอาอาศัยแต้มนะเพราะว่า น่าจะแต้มน่าจะเข้าอยู่นะคะ อ่าเนี่ยตรงนี้เลยนะ ตรงนี้อาจารย์ให้ดูนะเดี๋ยวจะมาทำตรงนี้นะนี่นะ อันนี้ของเก่าเลยนะนี่ นี่ตรง หกกับหนึ่งนี่นะ เอ่อ เอฟ ซี อาจารย์กับอาจารย์ก็พากันชอบไปที่แต้มหนึ่งนะคะส่วนแต้มข้างบนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเนี่ยมีสองเก้าสามแปดสี่เจ็ดอะไรนี่หาหลักร้อยมาเสียบนะนี่ออกตัวนี้เลยนะคะที่อาจารย์จับให้นะจะเป็นนี่ค่ะแต้มหก แต้มหกกับแต้มหนึ่งนี่ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาตามสูตรนี้กันนะใครอยากชมสูตรนี้นะคะที่จะที่จับชนให้มาเล็กน้อยนี่นะคะดูระยะสั้นๆพอนะแค่นี้นะไอ้บางงวดได้ตั้งเยอะนะคะเนี่ยเนี่ยได้ตั้งหลายตัวนะบางงวดที่เราจะใช้งวดที่แล้วนี่ได้แค่สองตัวเดี๋ยวมาดูซิว่างวดนี้จะกี่ตัวนะคะกดติดตามไว้นะคะถ้าใครชอบอาจารย์ก็กดไลค์กดแชร์นะคะไปยังกลุ่มต่างๆของเพื่อนๆของท่านผู้ชมนะ อาจารย์ก็ขอบคุณไว้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์แล้วก็อย่าลืมนะคะชมโฆษณาบ้างนะอย่ากดผ่านไปผ่านมานะ ช่วยเหลืออาจารย์หน่อยนะคิดว่าสงสารอาจารย์เนาะ อาจารย์ก็ทำเต็มที่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เป็นตรงนี้นะคะอาจารย์เป็นสูตรนี้ เป็นสูตรเด่นบนนะคะมาเข้ามา สองถึงสาม ตัวนะคะจะมาไหมในงวดนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ